ปัดเปรต
ปาดแปรทั้งหมดเลย
ปัดเปรตปัดเปรต
คนหนึ่งใคร
ฆ่ากูกูจะจำไว้
ตาชื่ออะไรตาชื่ออะไรนะ
แม่งเริ่มเลย
อ๋อคอกแก๊ก
จำสีเอาพอทั้งในเกม
จำสี แดนครับ
เดี๋ยวหลุด
อีกแล้ว
โห
มีได้ปินอีกแล้วโอ้ยด่านนี้แม่งเฮี้ยจริงไม่เอายังไม่หน่อยไม่เอาด่านนี้แม่ง เฮ้ยมีสแกนมีสแกนมีสแกนใครมีสแกนบ้างสแกนสแกนสีขาวอย่า
หลาดแปรด
กระทำการอุกอาจ
เมื่อกี้มีสีดำ
การอุกอา
เมื่อกี้สีดำสีแดงอยู่ด้วยกันแล้วเมื่อกี้ใครอีกสีนึงวะกูจำไม่ได้
นี่ว่ะฟิล์มสีอะไร
ชุดดำอ่ะใช่ไหมอม
ใช่ใช่ใช่
อะไรอะไรอะไรใครสีอะไรอะไร
สีชมพู
ชมพูแดง
ให้ปาดดีกว่าให้ปาดดีกว่า
มึงจำห้องที่กูบ่นตอนแรกได้ป่ะว่าแบบเวลากูถามแล้วก็ไม่บอกว่ามีคนบอกว่าจะเอาอะไรไอ้ห้องนั้นอ่ะมันมีสองฝั่งใช่ไหม
อ่ะก็ไม่ใช่ต้าบอก
ขอโทษกูไม่มีข้อมูลจริงว่ะกูเห็นแต่ศพอ่ะ
skip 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 ใครมีสแกนครับเจอกัน
ใครฆ่า
เฮ้ยแรงชัดเจนนะแรงชัดเจนนะคนนั้นคนนั้นแรงชัดเจนยังอ่ะ
แค้นแบบชาติแล้ว
เจอกัน
ใครฆ่าโคโด
เราต้องสองตัวนะ
กูโดนชีจีตาย
ลืมปิดไอ้นี่บวชตายแล้วบอกว่าเป็นอะไรลืมปิด
มีไหมมีไหมมีไหมมีเปล่า ไม่มีเหรอผมไม่มี มีเปล่า ไม่มีเหรอ ไม่มีกันเหรอ ของกูไปทุบปุ่มก่อนมา อย่า เมื่อกี้ไม่มีสแกนกันเหรอครับ
จะไม่ไปทำอะไรกันหน่อยแล้วครับ
นายฮะทำไมนายเดินเร็วจังฮะ
มันอยู่ด้วยกันในขนาดนั้นนะ
เอ้ย
หาคนสแกนแต่ยืนมองกันไม่มีสแกนกันเหรอครับ
ไม่มีครับไม่มีสแกนผมไม่มีสแกน
เมื่อกี้ใครประวิตรเห็นสแกนอยู่นี่
ประวิตรสแกนขึ้นอยู่
ใช่แต่เมื่อกี้มีใครที่ฟิล์มไม่อยู่เมื่อกี้ตูซี่ไม่อยู่แม่
นี่อยู่ข้างบนกับฟิล์มกับน็อตมี
ใช่
แล้วนี่ก็ลงมาแล้วก็เจอ
ทำใจยากไหมฟิล์มทำใจยากไหมที่ปิดไฟเองแล้วเปิดไฟเองทำใจยากไหม
ที่ทำใจยากอยู่
ทำใจยากอยู่
อยู่ว่าเราอ่ะ
กูเป็นคนเปิดไฟแล้วกูก็อยู่กับนี่สีเขียวอ่อนสีชมพู
ใจคนเก่งนะ
หมดกูเลยสัตว์หมดกูเลยพวกมึงจะแค้นกูขนาดนี้
ไม่ฆ่าหมดแล้วเลย
สรุปเราจะ skip ใช่ไหมครับ
ไม่มีสรุปก็ไม่มี
เราจะสังเวยตูซี่ดี
ไม่
สังเวยกูทำส้นตีนอะไร
บูชายันเหรอ
เอาไงบท
ฆาตกรกินเจหรือเปล่า
skip ครับ skip เนี่ยพอพวกมึงเล็งเป้ามาที่กู impostor สองคนก็จะเล็งมาที่กูแล้วกูก็
โอเคผมจะ skip แล้วกันนะครับ skip
อ่ะกูโหวตมึงแล้วกัน
เฮ้ย นั่นละโถ
นี่นิสากูว่าแล้วมึงต้องโหวตกู
ตาแล้วก็อยู่ด้วยกันเมื่อกี้
ผมเหลือสแกนครับเฝ้าผมทีผมเหลือสแกนแล้วเฝ้าผมที
อะไรวะที่ผู้สาเปิดไฟให้
ของแข็งมีของแข็งมี ของแข็งมีเอาวะ ของแข็งมีของแข็งมี นิซ่านิซ่าไปไหนนิซ่า ตัดสีเขียวอ่อนได้เลยครับสแกนแล้วสีเขียวอ่อนสแกนแล้วครับ
เมื่อกี้ใครเดินขึ้นมากับกิฟ
สีเขียวอ่อนสแกนแล้วสีขาวอยู่ด้วยกันอยู่ตรง cafeteria ที่เหลือสองคนอยู่ไหนครับแดงกับดำ
กำลังเดินขึ้นไปตรงทางเดินอ่ะ
เมื่อกี้ใครเดินสวนผมไปนะ
โอมสีอะไรอ่ะ
โอมสีชมพู
โอมเดินลงมาทางไหน
ตอนแรกโอมจะเดินขึ้นไปข้างบนอ่ะจะเห็นลูกศรมันนี่ไงแล้วโอมนึกออกได้ว่ามันต้องไปกดอีกฝั่งหนึ่งโอมเลยเดินถอยออกมา
กูอยู่ไอ้ตรงเนี้ยกูอยู่ตรงไอ้
จำได้ว่าวิ่งตามหัวหน้าอยู่แล้วก็ผ่านชายชุดดำที่ดูกล้องหรือชีพจรนี่แหละ แค่นั้นแหละ
โอมมองไม่ทันนะมองไม่ถนัดเหมือนกันว่ามันเป็นสีอะไร
เอาวะพา
แต่ไม่ใช่เขียวอ่อนนะเพราะเขียวอ่อนสแกนแล้วของแข็งสแกนแล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็สีน้ำตาลก็สแกนด้วย
กูชื่อกองแก๊ง
เหลืออยู่คนเดียวแหละ
ของแข็งของแข็ง
ของแข็งของแข็ง
ของแข็ง เอาของเหลวและน้ำเลย
ของแข็งกับเนื้องานเหรอ
ของแข็ง
มันมางองไงเอาวะพา
มีอะไรจะสารรูปไหมคะ
มีอะไรจะสั่งเสียก่อนไหมฮะ
แต่มันเหลือสองคนอ่ะ
ก็ใช่ยอมรับไหมคนเนี้ยมันต้องโหวตแล้ว
นายทหารรบกวนตามชนชั้นผู้น้อยด้วยได้ไหมชนชั้นผู้น้อยได้ดับ quest เลย
ได้เหลือสแกนแล้ว หัวหน้าเหลือสแกนแล้ว
ท่านหมดเอาวะพาอุ้ยเหี้ยร่วง
สีเขียวโหวตใครครับของแข็งโหวตใครครับ
เอาว่าพาสีอะไรอ่ะ
ของแข็งเหี้ยอะไรล่ะ
กองแกงโหวตใครครับกองแกง
เอาว่าสีอะไร
เอาว่าสีแดงปะ
ใช่
สมน้ำหน้าคิม
เฮ้ย
บูลลี่เหรอ
ไว้นะ
อ้าวตายไปแล้วเหรอน่าสงสาร
ดูน้ำเสียงเนี่ย
เดี๋ยวเราไปสั่งเวยตูซี่ก่อน
สายตา
สแกนได้ดูอยู่
เป็นเพื่อนเราจบไปแล้วสินะ
อันย่องเอาพา
ถ้าเราโหวตผิดเราก็จบไง
อ้าวเหรอ ไม่จบ
แล้วเราโดนคิวเราโดนคิว2คือจบแล้วไง
ไม่ได้ปิด
อีกคนหนึ่งคิวก็คือจบแล้วถ้าเราโหวตผิด
ไม่ได้ปิดโหวตไม่ได้ปิดโหวตว่าใครเป็นอะไร
ไม่ผิดไม่ผิดนายไอ
เอาถูก
นายฉันนายฉันเป็นสุดแน่นอน
เดิน
ต่อไปนิสาโหวตเลย เฮ้ย เอ้าชิบหายเลยปิดไว้โทษ
ย่อบูลลี่พ่อ
ก็สีดำแล้วล่ะไม่ใช่ก็สีเดียวแล้วล่ะนั่นนะ
โอ้ยหนาว
ของแข็งมาตามนี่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 
หนาวเหลือเกิน โดนหักคอ
แต่ไม่ใช่เขียวอ่อนแน่ๆ เฮ้ย
เฮ้ยมันอุกอาจอะ
เขาไม่ทันนะจะเขาตาม
กระทำการอุกอาจ
ใคร
ใครอะ
ไม่รู้มองไม่ทันอะมันมีควันๆอะเราก็แบบ
ควันมันมองไม่เห็นนะ
แล้วเจ้านายกูก็ตายไปเลย
นัดมี
ไม่ใช่
เฮ้ยเขาเปิดกล้องมาแล้ว
ว่าพาเปิดกล้องทำไม
มันไม่ใช่โอม
น็อตมี
ไม่ใช่โอม
น็อตชายน็อต
ทำไมตาคิดว่าน็อตมี
ทำไมต้าถึงคิดว่าเป็นโอม
ไม่รู้เดา
อ้าว
จะคิดว่าใช่เซนส์มันแรง
อ๋อ
ชายชุดดำว่าไงฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะมันมืดอะมันไม่ได้มืดหรอกไอ้ควันนั้นมันออกมาพอดีอะ
ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วโอมยืนชิดอยู่ทางซ้ายนะ
แล้วโอมมุดท่อหรือเปล่า
ไม่ได้มุดจ้ะ โอมเหลือ quest สุดท้ายแล้วเนี่ย
ไปอยู่ด้วยกันหมดแล้วไปอยู่คนเดียวทำไมอ่ะ
สามคนนั้นน่ะเอานายออกไหมสามคนนั้น
เฮ้ยโอ้โหเอางี้เลยเหรอ
โคต้า
ไอ้มันเหลือคนเดียวใช่ไหมล่ะก็ทำ quest ให้หมดไปเลย
น็อตมีนะถ้าขอบทน็อตมีน็อตชายน็อตอิจี
ใช่เหรอทำไมใส่ลายโอมอย่างนั้นนะ
อ้าว
ถ้าโอมแทงสวนนะ
ใช่
ใช่ปะ
ก็แกะเอ้ยป้าสแกนแล้วไหมฮะ
ใช่ต้าสแกนแล้ว
ตาสแกนแล้วตาบริสุทธิ์
สีดำ
กระทำการอุกอาจ
เฮ้ย
อุกอาจ
ทำไมพลทหารไม่เห็นพลทหาร
ผีมันออกมาแล้ววะ
ได้ตายเถอะ
ถ้างั้นก็มีสองคนแหละถ้าเกิดจะโหวตโอดินยิงอะนะ
ถ้าโหวตผิดก็แพ้แล้ว
ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
บอกเลย
โหวตผิดก็แพ้แล้ว
เย้ย
มั่นใจว่าตัวเองไม่ใช่อ่ะ
ตัดสินใจกันดี
สีดำสีดำสีดำ
ตาสแกนแล้วใช่ไหมตามั่นใจว่าตาไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไอ้ชายชุดดำวะมันทำมา
ใครตายชายชุดดำใช่
ทำไมโยนให้ผมอ่ะ
ไปเลยพลทหาร
ภูมิแล้วกัน
พลทหารนิซาพลทหารนิซาเอาเลย
ภูมิแล้วกัน
ๆเป็นการกระทำที่อุกอาจ
เอา
เหลือ quest เดียวไหมเหรอ
เหลืออยู่ quest เดียว ตามผมมาก็ได้
กด report เลยได้ไหมเนี่ย
ไม่นะไม่นะ ตาทำไมตาไม่นี่เราไม่ stick กับเพื่อนไม่
เอา
อะไรนะ
เทียบ
ไม่ stick อะ
นายครับผมขอโทษผมไม่สามารถทวงคืนยุติธรรมให้นายได้
อีกแล้วไว้ได้เป็ดโรย
แขน
แบบกูไม่ได้กดสักครั้งเลยอ่ะ
ใครเป็นเอวะ
เหลือเพื่อนเลย
ชื่อใครเป็นเอวะ
อันโนนี่ใครวะ
อันโน not me เปล่า
อันโนชาวาซาเนเกอร์ยังไงล่ะ
นั้นอาโนเปล่า เฮ้ย เอาว่ะหัวหน้า สแกน ไม่นะ ไม่นะ
สรุปคือไม่มี
เดี๋ยว
ไอ้คนเลย
ไม่เดี๋ยว
กระต้า
เลยกำลังโชว์อภินิหารสแกนโชว์
ไอ้ภูมิ
ฮะ
ภูมิ
มึงปาดหน้าทั้งผบทั้งนายทหารเลยทีเดียว
แล้วทำไมมึง